Circle Frame Pattern Illustrator กรอบรูปวงกลมสไตล์จีนนะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จัดวาง จากนั้นนะครับก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ที่จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมที่ หกสิบห้า ความกว้าง หกสิบห้า พิกเซล แล้วก็ความสูง ห้าสิบห้า พิกเซล เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สักประมาณนี้ สี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ มี stroke เป็นสีดำ stroke มีความหนาที่ สิบ point แล้วก็จากที่เราได้สี่เหลี่ยมมาแล้วนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Line Segment Tool กดชิปค้างไว้เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นลงมาแบบนี้ เส้นตรงเส้นนี้ก็มีความหนาที่ สิบ point หลังจากนั้นเราก็เลือกเส้นตรงเส้นนี้เอาไว้นะครับ กดชิปกับ Alternate ค้างไว้ แล้วก็มือขวาก็ดึงลากเป็นการ Copy เส้นมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ วางไว้แบบนี้สักประมาณนี้ ขยับเข้ามาอีกนิดนึง หลังจากนั้นก็ยังคงอยู่ที่ Line Segment นะครับ ให้กะอยู่ประมาณเกือบกึ่งกลางนะครับ จากนั้นก็กดชิปค้างไว้นะครับ เลือกสร้างเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นแบบนี้ ให้เคาะลงมาอีกหนึ่ง step นะครับ สักประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ Object มาที่ Expand นะครับ จากนั้นก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder แล้วตรงนี้เลือกเป็นสีแดงนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder กดแล้วก็ลากไปแบบนี้ ลากมาแบบนี้นะครับ ลากมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ ก็ลากขึ้นไป สักประมาณนี้ จากนั้นก็มาเลือกที่เครื่องมือ Selection Tool แล้วก็คลิกทิ้งไปหนึ่งครั้งนะครับ เราจะใช้แต่ส่วนที่เป็นสีแดงนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวนะครับ เลือกใหม่นะครับ เลือกใหม่ จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder ครับ ลืมครับ ที่จริงแล้วเราต้องเอาตรงนี้ไปด้วยนะครับไอ้ติ่งๆอันนี้นะครับ เราก็ใช้ยังคงเลือกเป็น fill สีแดงนะครับ แล้วก็ลากลงไปแบบนี้ แค่นี้นะครับ จากนั้นก็คลิกทิ้งไปหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกเลือกใหม่ กดเมาส์ขวาสั่ง Ungroup จากนั้นก็ดึงเอาอันนี้ออกมา แล้วก็ใช้ Selection Tool เลือกทั้งหมดแบบนี้แล้วก็ delete ทิ้งไป จากนั้นเราก็มาเลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้นะครับ มาที่เครื่องมือ Rotate Tool แล้วก็มาวางไว้แบบนี้ Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ ติ๊ก Preview ตรง Angle ป้อนค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จากนั้นใช้คำสั่ง Copy มันก็จะได้ลักษณะได้วัตถุชิ้นนี้มาอีกชิ้นหนึ่ง หลังจากที่ได้มาแล้วนะครับ เราก็ถ้า ถ้าไม้บรรทัดไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ Ctrl R นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ Selection Tool นะฮะ ดึง ดึงเส้นไกด์มา มาวางไว้ตรงนี้ อันนี้พี่กด บังเส้นไกด์เอาไว้ ฉะนั้นพี่ต้องกด Ctrl ซอโซ่นะคะ Ctrl บวกซอโซ่นะครับ เพื่อที่จะให้เส้นไกด์มันแสดง เมื่อกี้เราดึงเส้นไกด์มาวางเอาไว้ใต้ฐานของวัตถุนะครับ จากนั้นเราก็ ขยับ วัตถุชิ้นนี้ แล้วก็ใช้ลูกศรที่เพิ่มปุ่มเพิ่มเพิ่มเสียงนะครับ เคาะขึ้นไปครับ เคาะขึ้นไปให้มันอยู่ระนาบเดียวกันกับ วัตถุชิ้นนี้นะครับ อันนี้มันขึ้นสูงไปเราก็ ดึงมันลง แบบนี้ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้ว เล็งดูว่ามันตรงกันแล้วนะครับ ตรงกันทั้งหมดแล้ว เราก็เลือกวัตถุทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder นะครับ พี่จะเชื่อมวัตถุสองชิ้นนี้ให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน อันนี้คือมันเป็นคนละชิ้นกันอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder กดแล้วก็ลากเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกันละ มันเป็นชิ้นเดียวกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรา ก็มาที่ Windows นะครับ มาเลือก หน้าต่างของ Brush หรือว่าจะกด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ Brush นะครับ จากนั้นเราก็เลือกวัตถุชิ้นนี้แล้วก็จับโยนเข้าไปนะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวก แล้วก็มีกรอบสีส้มๆมานะครับ เราก็ปล่อยมือเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ว่าเป็น New Brush เราก็คลิกเลือกตรง Pattern Brush แล้วก็กดโอเค สำหรับตรงนี้นะครับ เราจะชื่อตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้พี่จะใช้ name คำว่า Pattern Brush สาม ไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไร แต่ตรงนี้พี่จะขอปรับสักความห่างนะครับ คือความห่างระหว่างตัวของอันนี้นะครับ พี่จะใส่สักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้เมื่อกำหนดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ คลิกโอเค จากนั้นเราก็มาดูวิธีการกันเลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ในการใช้งานครับ เราก็มาที่ เครื่องมือ Rectangle Tool เข้ามาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดชิปค้างไว้ เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง Fill เป็น None นะครับ Stroke เป็นสีดำนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกเลยครับ อันนี้ที่เราทำเอาไว้ Pattern Brush สามเนี่ยนะครับ เราก็เลือกไปครับ อ่า อันนี้ที่จะบังเส้นไกด์ก็คือด้วยการ Control ต่อโซ่นะครับ เห็นไหมครับ เรา ได้ กรอบรูปสไตล์จีนมาแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขก็ง่ายๆนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้มันก็จะเกิดหน้าต่างขึ้นมา ที่บอกว่าความห่างเนี่ยนะครับ ก็คือความห่างระหว่างตัวเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เราเซตไว้ที่เจ็ด ถ้าเราต้องการแก้ไขเป็นสิบ เห็นไหมครับ ว่ามันจะเพิ่มขึ้นแบบนี้ เมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อย เราก็กดโอเคออกมา ครับ apply to stroke แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Circle Frame Pattern Illustrator กรอบรูปวงกลมสไตล์จีน ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ